แถลงข่าวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับผมกับการส่งออกทารีน่าโบเทส Miss Thailand World ในการไปแข่งขันบนเวที Miss World ครั้งที่ 71 ครับ บอกเลยว่าทารีน่าเนี่ยเตรียมไปหลายลุคมากๆ แล้ววันนี้เนี่ยมีการแถลงข่าวเปิดตัวชุดที่ใช้ในการประกวดด้วย จะเป็นยังไง มาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังครับล่าสุดนะครับผมทาง BEC t e r o นะครับผมก็ได้ทำการเปิดตัวจัดงานแถลงข่าวอย่างเป็นทางการนะครับผมสำหรับการเตรียมความพร้อมของทารีน่าโบเทสนะครับในการที่จะไปประกวดบนเวที Miss World ครั้งที่ 71 ที่อินเดียนะครับผมโดยวันนี้นะครับผมทารีน่าเนี่ยเปิดตัวออกมาด้วยลุคที่บอกเลยนะครับว่าโอ้โหสวยมาก สวยขึ้นกว่าเดิมแบบ 300%ทุกคน และนอกจากนี้นะครับผมเธอเนี่ยยังฟิตซ้อมทั้งภาษาอังกฤษภาษาไทยนะครับผมได้แบบคล่องแคล่วมากๆ ทัศนคติบอกเลยว่าโอ้โหตอบคำถามแบบโชะโชะโชะไม่มีอองใหม่เลยทุกคน และนอกจากนี้นะครับผมวันนี้ยังมีการเปิดตัวนะครับผมชุดของทารีน่าโบเทสนะครับที่จะใช้ในการแข่งขันบนเวที Miss World ครั้งที่ 71 ที่อินเดียนะครับผมโดยชุดแรกนะครับผมเป็นชุดราตรีสีฟ้านะครับชื่อว่า Mermaids of the Andaman นะครับผมออกแบบและตัดเย็บโดยห้องเสื้อโอ๊ตกูตูนะครับผมชุดนี้บอกเลยว่าสวยมากๆ และเหมาะกับทารีน่ามากๆ ต้องมารอลุ้นกันนะครับผมว่าทารีน่าเนี่ยจะใส่ชุดนี้เนี่ยในวัน prelim หรือว่าวัน final ครับ ชุดราตรีอีกหนึ่งชุดนะครับผมกับชุด Thailand Sweet Heart นะครับกับชุดราตรีสีชมพูสดใสนะครับผมระยิบระยับจับใจประจูแน่นอนนะครับผมชุดนี้ตัดเย็บและออกแบบโดย GL Garlet Design นะครับผมตามคอนเซปต์ที่ทารีน่าเนี่ยบอกว่าทารีน่าเนี่ยเป็นคนหวานๆชุดนี้สวยมากแต่บอกเลยว่าจับใจจูแน่ชุดนี้ทุกคน มาถึงชุดที่ 3 นะครับผมกับชุดประจำชาติที่ทารีน่าจะใช้ไปบนเวที Miss World ในปีนี้นะครับผมนั่นก็คือชุดไทยศิวไลนะครับกับ Pride of สุวรรณภูมินะครับผมออกแบบโดยวนัชกุตูนะครับผมบอกเลยว่าโอ้โห ชุดนี้แบบ represent ความเป็นไทยได้ดีมากๆ สวยมากทารีน่าใส่แล้วต้องดูดีแน่นอนทุกคน มาถึงชุดที่ 4 นะครับผมที่ทารีน่าจะใส่ใน Dance of the World นะครับผมชื่อชุดว่า Dancing กินนารีนะครับผมจากที่เคยมีมีมของเสาไฟกินนารีนะครับทารีน่าก็ได้สวมชุดนี้นะครับผมเป็นชุด Dancing กินนารีนะครับผมที่ได้กลิ่นอายความเป็นไทยจากการเป็นกินนารีนะครับผมยังผสมผสานความเป็นไทยนะครับผมมีความเป็นแบบหางเครื่องวงดนตรีลูกทุ่งอันนี้คือเลิศนะชอบ และนอกจากนี้นะครับผมยังมีแบรนด์อื่นๆเนี่ยที่สนับสนุนชุดต่างๆให้ทารีน่าเนี่ยนำไปใส่ lookbook เนี่ยมีถึง 44 ลุคเลยทุกคนปังมาก และแต่ละลุคนะบอกเลยว่าโอ้โหเลิศจริงๆ เพราะว่ามีหลายแบรนด์ที่สนับสนุนว่าจะเป็น Pro M บาบาบาบอกดูเลยว่าเลิศและทารีน่านะครับจะเดินทางไปประกวดที่ประเทศอินเดียในวันอาทิตย์ที่ 18 กุมภานี้นะครับผมโดยสายการบินไทย TG 315 กรุงเทพนิวเดลีนะครับทุกคนสามารถที่จะไปส่งทารีน่าและเป็นกำลังใจให้ทารีน่ากันได้นะครับผมหวังว่าทารีน่าเนี่ยจะสามารถคว้ามงแรกมาฝากคนไทยของเราได้อย่างแน่นอน เพราะว่าเตรียมความฟิตซ้อมมาอย่างเต็มที่มากๆครับทุกคน ทุกคนคิดเห็นยังไงกับชุดเปิดตัวทั้ง 4 ชุดของทารีน่าบ้าง คอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะ